คุณยอดชาย ฮัลโหล คุณยอดชายเหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยคุณออกทีวีดังใหญ่โตแล้วนะครับ
คุณยอดชายเห็นฉันด้วยเหรอคะ
คุณที่จะเป็นนักร้องเนี่ยคุณไม่โทรบอกผมสักคำ ผมน้อยใจแล้วนะ เอ๊ะหรือว่าคุณรังเกียจผมแล้วอะ
โอ๊ย เปล่าเลยนะคะ คุณยอดชายอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
คุยโทรศัพท์เสียงอ่อนเสียงหวานใช่ไหม คุยกับหน้าเกาหลีอยู่ดิ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไปทานข้าวกลางวันกับผมได้ไหมครับ
วันนี้คงจะไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าที่บ้านเขากำลังจัดงานเลี้ยงให้ฉันอยู่อะค่ะ เอาเป็น วันอื่นแทนได้ไหมคะ
น่าเสียดายนะครับ ผมนึกว่าผมจะได้เจอคุณแล้วซะอีก
แล้ว คุณยอดชาย มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็คำถามที่คุณเคยถามผมไงครับ ผมยังไม่ได้ตอบคุณเลย
คำถาม
ที่คุณถามผมไงครับ ว่าผมคิดยังไงกับคุณ
อ๋อ ค่ะ แล้ว คุณยอดชาย คิดยังไงกับฉันล่ะคะ
หวานกันซะเหลือเกินนะแม่คุณ นั่นนั่นนั่น เด็ดดอกไม้จะหมดกระถางอยู่แล้ว
ถ้าคุณอยากรู้เนี่ยออกมาทานข้าวกลางวันกับผมนะครับ
กลางวันนี้เลยเหรอคะ เออ ก็ได้ค่ะ งั้นเป็นที่ไหนดีคะ
งั้นเราไปทานชาบูที่ร้านอากาศเซ็นทรัลพระรามเก้านะครับ
ได้ค่ะ งั้นเราเจอกันที่ร้านอากาศนะคะ
แล้วเจอกันครับ
คุณสายฟ้า
มีอะไร
คือฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนคุณหน่อยค่ะ
เรื่องอะไร
พอดีคุณยอดชายเขาโทรมานัดฉันไปทานชาบูมื้อกลางวันกับเขาอ่ะ ฉันอยากให้คุณไปด้วยอ่ะ
เขาโทรมานัดเธอเธอก็ไปเองสิเธอจะมาชวนฉันทำไม
ก็ให้คุณไปช่วยฉันเหมือนคราวที่แล้วไง
เธออยากจะพูดเลยนะเธอก็พูดไปเลยสมหวัง
โอ้คุณ ไปช่วยฉันหน่อยนะ นะนะนะ
สมหวัง แล้ววันนี้ละงานเลี้ยงของเธอเองนะเธอไม่อยู่ช่วยคนอื่นเขาเหรอฮะ
ก็ ไปแค่แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาช่วยงานเลย โหคุณช่วยฉันหน่อยนะ นะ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 ไปช่วยฉันหน่อยนะ นะ นะคุณนะ ช่วยฉันหน่อยเถอะนะ นะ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  นะ
ก็ได้
เย้ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าร้านอากาศของเธอเนี่ยอยู่ไหนฉันไม่รู้จักนะ
มันก็อยู่ที่เซ็นทรัลพระรามเก้าไง ว่าแต่ คุณรู้ได้ไงว่าฉันจะไปร้านนั้น
โอ้ยร้านชาบูดังๆแถวนั้นมีไม่กี่ร้านหรอก ไม่ไปก็ได้
ไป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 นะ นะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น